ตอนเด็กๆ ตัวเองโตมากับท้องนากับยายในชนบทของเมืองไทย เรากินข้าวที่เราปลูกเองเป็นหลัก จับปลาจากแม่น้ำลำคลองที่มันยังใสสะอาด เก็บผักจากแนวรั้วบ้าน หรือแปลงเล็กๆ ข้างทุ่งนา ทุกอย่างสดและใหม่ และยายก็จะลงมือโขลกน้ำพริกแกงเองทุกวัน รสชาติบ้านๆที่มันไม่เคยเบื่อ เพราะมันมาจากมือคนที่เรารัก แต่แล้วทีวีมันก็เข้ามา แม่ที่ทำงานอยู่ในเมืองก็ซื้อเค้ก ซื้อไก่ทอด ซื้อขนมตามโฆษณามาให้เรา เรากินด้วยความดีใจ แล้วก็ค่อยๆเรียนรู้ว่า เฮ้ย ของอร่อยเนี่ย มันจะต้องมาจากห้างสิ ไม่ใช่มาจากสวนหลังบ้าน วันนี้ได้มาอยู่ที่อเมริกา พอมองย้อนกลับไปแล้วก็มันเสียดายทุกคน เสียดายที่เราเคยหลงไหลสิ่งที่มันไม่ดีต่อสุขภาพ รู้ไหมว่าอาหารที่เรามันกินตอนเด็กๆเนี่ย มันคือ superfood แบบดั้งเดิมนะ สดสะอาดแทบไม่มีการแปรรูปเลยเลยอะ แต่ที่นี่ อาหารส่วนใหญ่อะมันเต็มไปด้วยน้ำตาล trans fat โซเดียม แล้วก็ preservatives หรือสารกันบูด และผลที่ตามมาคืออะไรทุกคน มันมีงานวิจัยจาก Harvard School of Public Health เขาบอกว่าอาหารแปรรูปสูงหรือว่า ultra processed food เนี่ย มันเพิ่มความเสี่ยงต่อโรคเบาหวานชนิดที่สองเนี่ยได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ และ ซี ดี ซี ก็ยังรายงานอีกว่า เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของผู้ใหญ่ในอเมริกาเนี่ย มันมีน้ำหนักเกิน หรือว่าเป็นโรคอ้วน มันไม่ใช่แค่ความอ้วนนะ แต่มันคือความเหนื่อยล้าเรื้อรังทุกคน เราเริ่มเคลื่อนไหวน้อยลง สมองหมุนช้าลง และสุดท้ายเราก็เข้าโรงพยาบาล และรู้ไหมคะว่าโรงพยาบาลเอกชนที่อเมริกาเนี่ย มันไม่ได้มีไว้รักษาเพื่อให้เราหายนะ แต่มันคือธุรกิจที่มันมีรายได้มาจากความเจ็บป่วยของเรา ระบบสุขภาพของสหรัฐอเมริกาเนี่ยเป็นระบบเอกชน มันไม่มีการควบคุมราคายา ไม่มีการจำกัดค่ารักษาจนหลายๆคนเนี่ยล้มละลายเพราะค่ารักษาเพียงแค่ครั้งเดียวเอง แล้วใครล่ะที่ได้ประโยชน์ ก็เป็นบริษัทยา เป็นโรงพยาบาล แล้วก็เป็นบริษัทอาหารยักษ์ใหญ่นั่นแหละ มันเหมือนกับระบบเนี่ยมันวางกับดักไว้ให้เราตั้งแต่ต้น ศาสตราจารย์ไมเคิลมอส คนที่เขียนหนังสือ Salt, Sugar and Fat เขาบอกว่าบริษัทอาหารเนี่ยเขาใช้วิทยาศาสตร์พฤติกรรมนะ เพื่อทำให้เราเนี่ยติดรสชาติ ยิ่งเรากิน เราก็ยิ่งอยากกินอีก พฤติกรรมนี้เขาเรียกว่า bliss point หรือว่าจุดที่สมองรู้สึกพอใจที่สุดจากการกิน เหมือนกับการเสพติดแบบนุ่มนวลอย่างที่เราไม่รู้ตัว พอเราย้อนมองกลับไปที่เมืองไทยนะ มันก็รู้สึกเศร้าทุกคน เรากำลังกลายเป็นเหมือนที่อเมริกาแล้วอะ คนไทยเราเริ่มยกย่องความสะดวกมากกว่าสุขภาพ อาหารแช่แข็ง ขนมขบเคี้ยว แล้วก็ข้าวกล่องไมโครเวฟ มันกลายเป็นของคู่บ้านทั้งที่ประเทศเราก็ยังมีดินที่ดี มีตลาดสด แล้วก็มีครัว แต่เรากลับเลือกเส้นทางเดียวกับที่อเมริกาเคยเดิน ทางที่พาเราไปสู่โรคเขาเรียกว่า non-communicable diseases ทั้งโรคเบาหวาน ความดัน ไขมันในเลือดสูง แล้วก็มะเร็ง แล้วเราจะปล่อยให้ลูกหลานเรากินแต่ของพวกนี้จริงๆหรอ เราจะยอมให้ร่างกายเราเสื่อมเพราะความสะดวกจริงๆหรือเปล่า ก็ไม่ได้บอกว่าอย่ากินเค้กหรือว่าอย่าเข้า เค เอฟ ซี นะ แต่ก็อยากให้หยุดแล้วก็คิดก่อนกิน เพราะอาหารที่ดีมันคือรากฐานของสุขภาพจิต สุขภาพกาย แล้วก็ชีวิตที่ยืนยาว บางทีคำว่าพัฒนาเนี่ยมันไม่ควรจะหมายถึงว่าความสะดวกอย่างเดียว แต่มันน่าจะหมายถึงความเข้าใจในสิ่งที่มันดีอยู่แล้วที่เรามี ขอบคุณที่ฟังเสียงจากคนที่เคยวิ่งหนีความจน แต่วันนี้กลับเข้าใจแล้วว่าไอ้ความมั่นคงที่แท้จริงเนี่ย มันอาจจะอยู่ในจานข้าวบ้านนอกที่เราเคยคิดว่ามันเฉยเฉยก็ได้